หนูไม่มีความคิดไม่ดีกับเขาเลยแม้แต่นิดเดียว
ณิชารักใครรักจริง เต็มที่กับความรัก 7 ปีที่ผ่านมา คอยเคียงข้างโตโน่แบบถึงไหนถึงกัน โดยเส้นทางรักของณิชาและโตโน่ก็เริ่มต้นมาจากกองถ่าย จนกลายเป็นคู่จิ้นนีโน่ที่พัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆ จากพี่น้องกลายเป็นคนพิเศษสู่สถานะคนรัก ต้องบอกว่าณิชาคือกำลังใจของโตโน่เดินเคียงข้างในทุกๆโมเมนต์แม้พักหลังๆทั้งสองจะไม่ค่อยมีเวลามาสวีทกัน เพราะโตโน่ผันตัวไปดูแลทีมฟุตบอลและถ่ายหนังถ่ายละคร แต่ว่างเมื่อไหร่พวกเขาก็จะแวะมาหากันเสมอ เหมือนอย่างวาเลนไทน์ที่โตโน่ยุ่งมาก แต่ก็ยังขับรถมาหาณิชากลางดึก ขอแค่ได้เจอหน้าแฟนสาวก่อนต้องไปถ่ายภาพยนตร์ที่ต่างจังหวัดต่อ
ก็ถ้าเราพอจะมีเวลาก็พาไปดูหนังพาไปทานข้าวเหมือนคู่อื่นๆทั่วไปปกติครับพวกผมไม่ได้มีอะไรที่หวือหวา
และช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาณิชาก็เพิ่งจะพาโตโน่ไปรับขวัญหลานคนแรกที่เชียงใหม่ ร่วมเฟรมกับครอบครัวของเธออย่างอบอุ่นไม่มีสัญญาณใดๆเลย ล่าสุดชาวเน็ตสังเกตเห็นณิชาลบภาพวาเลนไทน์คู่โตโน่ออกไปจาก IG แล้ว พร้อมแท็กมือ support ณิชารัวๆ ขอให้เธอข้ามผ่านมรสุมลูกนี้ไปให้ได้ เชื่อว่าณิชาจะต้องได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาณิชาอยู่ในวงการบันเทิงมา 10 ปี มีแฟนแค่ 2 คนนั่นก็คือไอติมผลิตและโตโน่ที่ตอนนี้แฟนคลับแห่ทวงณิชากลับคืนมา เรียกได้ว่า 12 เมษายนวันเกิดปีนี้อาจไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดของณิชา แต่เธอจะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน
ไม่ว่าตอนนี้เรากำลังมีความสุขหรือผิดหวัง ทุกอย่างไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป
โดยแม่ยุ้ยแม่ของณิชาก็ได้อวยพรวันเกิดลูกสาวสุดที่รัก ในวัย 29 ปี ขอให้หลังจากนี้ฟ้าของลูกสว่างสดใสถึงแม้จะมีฝุ่นมาบ้างก็เถอะ พร้อมบอกด้วยว่าทุกคนรักณิชามากและจะอยู่เคียงข้างในทุกๆวัน ที่แน่ๆด้านอื่นอาจจะไม่รุ่งแต่เรื่องงานเธอพุ่งไม่หยุดจริงๆ ตอนนี้เธอมีผลงานภาพยนตร์เรื่องฮาลาบาลาที่กำลังเข้าฉาย แม้ในเรื่องจะเรียวหน้าสดแต่ณิชาก็ยังสวยตะโกน เธอค่อยๆเติบโตอย่างสวยงามในวงการบันเทิงมีผลงานหลากหลายทั้งเดินแบบถ่ายแบบละครซีรีส์ผ่านมาแล้วทุกบทบาท เธอเข้าสู่วงการบันเทิงตอนอายุ 17 ปีได้เปลี่ยนชื่อเล่นจากใบเฟิร์นมาเป็นณิชา เพื่อให้จดจำง่ายและเป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันเธอไม่ได้โด่งดังแค่เมืองไทย แต่ยังก้าวสู่ความเป็นอินเตอร์บินร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกมาไม่น้อย แถมเธอยังได้ฉายาฮันโซฮีเมืองไทยกับทริปเที่ยวเกาหลีในตำนานที่ joy สุดๆ นอนทิ้งร่างกับพื้นทรงตัวแบบไม่ไหวทำเอาหลายคนบอกณิชาหมดสภาพยังดูดีกว่าเราตอนแต่งหน้าไปออกงานอีกค่ะ นี่แหละสวยธรรมชาติที่ไม่ว่าจะมุมเผลอหรือมุมตั้งใจโพสก็รอดหมดในด้านครอบครัวณิชาเธอมีพี่น้อง 3 คน มีพี่ชาย 1 คนและน้องสาวอีก 1 คน ครอบครัวเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่รักกันแน่นแฟ้นและอบอุ่นมากๆ หลังจากณิชาเข้าวงการบันเทิงมาใช้เวลาอยู่กรุงเทพก็จะเห็นเลยว่าทุกการเดินทางมาทำงานของเธอ จะมีคุณแม่ตามมาด้วยเสมอรับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงที่คุณแม่มีต่อลูกสาวคนนี้ ขอส่งกำลังใจให้ณิชาผ่านวันนี้ไปให้ได้ ต่อจากนี้ขอให้เธอเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา ได้เจอรักแท้เจอคนที่พร้อมจะสร้างอนาคตไปด้วยกันจริงๆค่ะ